สวัสดีค่ะโปรตีนค่ะเราก็อยู่กันที่สามพราช
สำเพ็ง
สามเพลง
น้ำมันเยาวราช
สามเพ็งบวกกับเยาวราช
อุ้ยแบบ
วันนี้พี่อันจะพาไปทำอะไรคะ
เราจะพาไปกินอาหารอร่อย
เย้
อาหารอร่อย
ตอนนี้หิวมาก้
เย แบบอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูเลย
อาหารแบบสตรีทฟู้ดไทยแน่เลยปะ
ไป
จะถึงร้านแล้วเหรอคะไหนอะคะ
โอ้ยปวดคอปวดหลังปวด
ใช่
พี่อันอันนี้คุ้นๆมากเหมือนเห็นในหนังเลยอะ
ไหล่
อะไรอ่ะ
ที่ที่มันเป็นฉากเนี้ยแต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าที่นี่หรือเปล่าอะ
นี่เหรอ
แต่ไม่รู้ว่าใช่ตลาดนี้หรือเปล่ากินอ่ะ
เดี๋ยว
อยากกินนะครับ
ปวดไหล่
แล้วเก็บท้องไว้กินอาหารอร่อยที่พี่อันจะพาไป
ใช่
โอเค
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้กินอะไร
แต่หิวน้ำมากเลยอะพี่อัน
มีซูชิไหมคะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
อยากกินซาซิมิ
เขาพูดแล้วก็ร้านนี้เลยจริงๆ
ตลก ฮะ
จริงเหรอ
พี่พามาร้านนี้จริงๆ
ตลกแล้วใช่เหรอคะ
ใช่
ดู อินเดียเปล่า
นี่ จริงๆ พี่ไม่ได้โกหกน้องพิมพ์
ดู
จริงเหรอคะ
ลองก็ลองปะ
จริงเหรอ
ไป จริงค่ะ
จริงๆนะอยากกินนะ
ไปเลย เออเออ
เข้าไป ดูสิคะ
ขอแบบเบอริโต้หน่อย
อ๋อร้อนเหรอ
อุ้ยเป็นภาษาไทยด้วย
ภาษาไทยเหรอ
เดี๋ยวฉันจะเป็นหัวหน้าเรือเอง
หัวหน้าเรืออะไรคะ
ครับพิมพ์
คนรอ
เนี่ยเอ้ยอันนี้ตัมปลิ้งปะเนี่ย
เหมือนข้าวอบสับปะรดแต่เขาใช้เส้นทำแล้วตั้งชื่อว่าแม็กกี้
แมงกอด
รอดู
แมงเก็ต
กินแพะไหมครับ
อ้าวมีแพ้เหรอ
ข้าวหมกแพะ
ต้องการ
ปานิปุริ
นั่นเอานั้นน่ะ
ไหนคะ
ปานิปุริ
อันนั้นแหละ
น้ำมันนิปุริ
เป็นไฟ
เอาเอา
<laughs> เดี๋ยว มาอินเดียกินฟินไฟ
ข้าวแบบไก่นี่เหมือนไก่ลูกไก่ไก่ลูกสะใภ้หรือเปล่า
คือไข่ลูกเขย
ใครลูกเขย
โอ้ my god
มีตาปวดหัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันเหมือนเอิ่ม
อะไรเนี่ยมาส
ไก่ลูกเขยไหมคะ
ไข่ลูกเขย
เออไข่ลูกเขย
ไม่น่านะพี่ว่าอันนี้น่าจะเครื่องเทศ
หนูอยาก search อะว่ากินอะไรที่อาหารอินเดีย
มีงาไหมเนี่ย
พี่เห็นที่มันมีแบบเป็นแป้งๆอ่ะอันนั้นก็น่ากินนะ
นี่ไงคะแบบนี้เขาเนี่ยแบบนี้เขาฮิตกันใช่ไหมคะ
ไหนเออใช่ใช่ใช่
ไอเห็นไอไอเห็นที่ไอหนังอินเดียกินอ่ะอันไหนนะหนังอินเดียกินมันที่เป็นแป้งๆอ่ะ
อันไหน อันนี้หรือเปล่า
แล้วมา มากับถาดอ่ะ
ได้มันแบ่งได้
ทำไมได้แค่เท่านี้พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
มันหมุนทางไหนอะ ไอหมุนเอง มาถือเอง หยิบออกไป
พอแล้วพอแล้วพิมพ์เพดีดีดิ
น้ำอินเดียอร่อยอะ
เดี๋ยว ยูเอาปานิปุรี มีอะไรแนะนำไหม
แต่ก็อันนี้ชุดอร่อยครับ อันนี้ชุดอร่อยครับอันนี้ซีฟู้ดครับอันนี้แต่ครับ อันนี้มีแต่แล้วก็มีปลา มีไก่แล้วก็มีแพะครับ
เออนี่ไม่หลับเป็นเซตไปเลย
มีอะไรบ้างนะ
อ่าน
ได้งั้นเอานี้อันเดียวแล้วก็จบเลย
โอเค
กินพร้อมกันแล้วมองหน้ากันนะแล้วค่อยตอบโอเคปะ
อืม
อย่ากินดี
ใช้ใช้
ๆเอาเลยมันหน่อย อร่อยปะ อยากกินอ่ะ
ก็เหมือนน้ำแตงโมทั่วไปอ่ะ
เย็นปะ
เตรียม เหมือนน้ำแตงโมใส่เครื่องเทศ
ไม่เหมือนเลย เฮ้ยหอมมาก
มันต้องใส่น้ำอันนี้ก่อนหรือเปล่า
ใช่
น้ำแอปเปิลเหรอ
พี่ไม่รู้
กลิ่นเหมือนเหมือนพิซซ่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับดม ใส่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 
ไม่ใส่
ใส่
ไม่ใส่
ใส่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 อย่าเพิ่งกิน
ไม่ใส่
ใส่
ไม่ใส่
ใส่รอบนึงก่อนแล้วค่อยอีกรอบไม่ใส่
ไม่งั้นรับแรกไม่ต้องใส่
ไม่เอา
รับแรกไม่ใส่
ให้มันครบรสเถอะ
ไม่เอา
ต้องกินให้ครบดิอุ๊ยใส่ใส่มือ ไม่อยากอมเลยอ่ะ
อร่อยปะ
ไม่รู้มาลอง เนี่ยเขามันยังใส่เลยชิมใส่เร็ว ใส่แค่นี้ได้ไหมหนึ่งหยด
มันกับพิซซ่าเปปเปอโรนีเลยอะ
มันคงไม่รู้รสอะไรหรอก
ใส่แล้ว
อย่า พิมมาพิมเอามาเร็วๆทุกคนใส่
หน่อยเยอะไป
ไอ้ก็ใส่ประมาณเท่านั้นน่ะ
พอ
พิม
พอแล้วไม่เอาไม่เอาสีเขียวไม่
ใส่ซอสแอป
สีเขียว
เอาสีเขียว
เปิ้ลใส่ซอสแอปเปิ้ล
ใส่ด้วยใส่ ไอก็ใส่
มันไม่ใช่ซอส
มาเชิญ
ที่มันกินซอส
เชิญมา มันไม่รู้รสชาติอ่ะ เดี๋ยวเขาด่า หนึ่งสองสามไป เอาเข้าทั้งอันดิ อืมอร่อย อร่อยมันเป็นมันฝรั่งข้างใน
อืม
อร่อยนะไม่อร่อยเหรอ ครับ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อย
อืม
เหมือนพิซซ่าก็มีแป้งกรอบๆมันฝรั่ง
เอออืมอร่อยที่เคย
อร่อย อร่อยเพื่อนกิน
ได้เดี๋ยวชิมแต่ตอนนี้ครับไหวไหมครับ
แป๊บนึง
ไม่อร่อยนะ
รสชาติเหมือนต้มยำอ่ะ
อืม
อร่อยเอาจริงอ่ะ
รสชาติเหมือนต้มยำใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ปูอัด
มั่ว
สรุปอันนี้ผ่านไหม
อืม
ผ่าน
น้ำแอปเปิ้ลอร่อยนะ
เยี่ยม
อืม ทำไมมันเผ็ดอ่ะ
หนูชอบนะอร่อยดีเปรี้ยวๆ
เอาจริงๆมันอร่อยมันแค่แปลกเฉยๆคืออะไรอ่ะ
มันเป็นชาไทยใส่เครื่องเทศอ่ะ ชิมดิ ชิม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 ไม่ชิมไม่รู้เร็วๆไม่เร็วๆ ชิม
มันอร่อยปะ
ก็มันก็โอเคแต่มันแค่มันแปลกๆดูเยอะๆ ครับเดี๋ยวไอให้ยูชิม
อ่ะ
มีหลอดปะ
แมลงวันเยอะมากอ่ะ
เร็วๆ
ครับยังอยู่ไหมครับ
มันคือแป้งนานไส้ไก่นะคะ
ไส้ไก่เหรอ
มันเหมือนไก่ย่างไก่เหลือง
ยุดตักได้ไงวะ
เฮ้ยนี่อร่อยมาก
เหมือน
เหมือนไก่ย่างใช่
อืมเหมือนไก่ย่าง
เหมือนสอดไส้ไก่ย่าง
มา เรามาลองชิมเซตที่พี่เขาแนะนำนะคะ
มันมีเขาบอกมันมีแพะอันหนึ่งอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าอันไหนคือแพะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าอันไหนคือแพะ
น่ากลัว
กินเถอะ หอมมาก
ถ้ามันคือแพ้ล่ะเพื่อน
กินได้แหละ
ไอ้กินแพ้ไม่ได้นะ
แพ้ ทำไม
ทำไมอ่ะ
กลัว
กินได้
จะกินแพ้หรือแมงสาบ
แพ้
มันเป็นอย่างเงี้ยพี่อันมันคืออะไรทำไมมันเด้งๆอ่ะ
อันนั้นแหละแพ้หรือเปล่า
จริงเหรอเออน่าจะใช่หรือเปล่ามัสมั่นแพะอะ
หมูปะ
หรอไม่รู้อะครับครับยูชิมดิ
ยูชิมดิ แป๊บนึงไอ้ขอถามพี่เขาถามพี่เขา
พี่คะเออ อันไหนคือมันอันนี้คืออะไรบ้างเหรอคะ
แกง butter chicken ครับ แกงไก่เนย แกงผักขมชิด ข้าวอินเดียครับ แกงกะหรี่ปลา กะหรี่ปลาครับ
ปลา
แล้วก็แกงแพะมาซาลา
อ่าขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้อร่อยมาก
นี่คือไก่
อันนี้ตอนที่หนูกลับมาจากอังกฤษแล้วแบบมันเป็นสายการบินแบบเอมิเรตอะแล้วแบบเขาเสิร์ฟอันนี้ให้หนูอร่อยมากแล้วกินกับอันนี้
อันนี้มันคือไก่เขาบอก
ใช่ไก่ butter chicken อร่อยมาก
โอเคปลอดภัย
ยูก็ใช่ว่าน้ำอันนี้คือแพะ
ใช่
หนูจะกินแพะแบบน้ำ
กินแพ้หน่อยไม่เคยกินแพ้มาก่อนเลย
ปกติ
กินแต่แพ้เบอร์เกอร์อะ
อืม อืม
อร่อยใช่ไหมอันนั้นอะ
อืมอืมอืม
ทุกคนต้องลองข้าวอินเดียนะ
อืม
ลองไปแล้วถ้าไม่มีวันลอง
อร่อย
เขาบอกข้าวอินเดียมันจะแบบร่วนๆกว่าของไทยป่ะ
มากินแพ้กัน
อุ้ยเขากินแพะ
ไอ้ไม่แต่กินควายอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยกินกับโกโก้อิจิบันอะ
คืออะไรอ่ะ
อ่าแกงกะหรี่ ของญี่ปุ่นอะ
โอ้ย
กินเร็วๆเฮ้ยกัดแค่นั้นมันจะไปรู้เรื่องไหม
เนื้อมันไงเหนียววะเหนียว
เร็วๆชักช้าอยู่นั่นแหละ
เอ้ย
เหนียวหนึบหรือว่า
อร่อยปะ เป็นไรอะ
อืม ก็ใช้ได้ ไม่ได้เลียวขนาดเหนียวนุ่ม
เนื้อเป็นไงเหนียววะ เหนียวหนุ่ม
ไม่เหนียวไม่เหนียวนุ่ม ร้อนร้อน
อันนี้อร่อยมาก อันนี้ไก่
อืมอร่อย
butter chicken
แล้วแต่ butter chicken นะ
อืมอืมอร่อย เออมันอร่อยกว่าที่คิดเนาะ
อืม
ชีส หละมั้ง
นี่คืออะไรเออนี่คือชีส
ยิ้มระวัง
ไม่
พิมพ์ผักของเบอร์ชีส
จริงเหรอ ลองดูดิ
พี่ตาซื้อคูก้าใช่ไหม
ใช่หนูอยากลองนะ เดี๋ยวหนูจะลอง เหมือนเต้าหู้
เหมือนแล้วใช่เหรอ
ไม่แย่ แต่ก็ไม่ดี
อ่อน
เอา เหมือนกับยูกินอะ
อาการเป็นยังไง
ขม
ไม่ขมเหรอ
ไม่ขม
ครับมั่ว
อันเนื้อกวางเอ้ยเนื้อเนื้อเดียเอ้ย
แก
เนื้อแกะอร่อยกว่า
อันนี้เป็นขนมหวานนะคะ
มันมีกลิ่นเครื่องเทศอีกแล้วอะ
ไม่มีเครื่องเทศอันนี้
อร่อยปะครับเอาคำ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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสอง
อ้าว โอ้ย
ให้คะแนนเต็มสิบ
ให้
หนูให้สอง
ให้หนึ่ง
มันก็ไม่แย่นะแต่ว่า
แย่
เห็นยกได้ปะ หวานอ่ะ
แต่มันหวานเกินแบบชุ่มน้ำเชื่อมมากอะค่ะ
ขายทิ้งได้ไหม
กลืนเข้าไป
อิ่มมากแต่มันอร่อยกว่าที่คิดนะคะตอนแรกคิดว่าจะแบบกินไม่ได้แต่มันอร่อยนะอร่อยแทบหลายอย่างเลย
ใช่
ใช่ครั้งแรก
อะไรครับ
ครับอย่า
ครับมันมโนอ่ะจริงๆแล้วกินได้ใช่ไหม
มันพูดมากเลยเขาไม่กินแผลหมดก้อนอ่ะ
เออครับกินแผลหมดก้อนแล้วมาทำเป็นไม่อร่อยแหม
อะไรก็มันหิวอ่ะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับโกหกนะคะทุกคนชอบ acting ว่าไม่อร่อยแต่จริงๆอร่อยแหละดูออกก็
งั้นหมาไม่อร่อย
มาสามารถกินตามได้นะคะทุกคน
ให้คะแนนได้ไหมคะว่าชอบอันไหนมากที่สุด
ที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่อ่าทีละคนเลย
อืมหนูว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจิ้มกับอันเนี้ยอร่อยมาก
อ่ะมันต้องกินกับจิ้มกันเหรอ
เออ
กินเปล่าๆอ่ะ
ไม่น่าล่ะ ไม่อันเนี้ยจิ้มกับอันเนี้ยอร่อยแล้วก็อันนี้ก็อร่อย
หนูชอบปานิปุรี
แล้วก็ปานิปุรีอร่อย
ปานิปุรีอร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยแกงอร่อยทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ใช่ข้าวก็อร่อยแต่ว่าเออ
อ่ะมีข้าวด้วยเหรอ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบหวาน
หวานมากมันแบบเป็นเหมือนแบบ เค้กชุบน้ำเชื่อมประมาณนี้เค้กชุบน้ำเชื่อมใส่เครื่องเทศอุ๊ย
นี่ไงอันนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะจริงๆมันเหมือนกับอันนี้แต่ว่ามันแค่เป็นแบบว่ามีกระเทียม อร่อยมาก
ครับครับชอบอันไหน
ครับชอบอันนี้
เอออันนี้ มันมันรสชาติเหมือนพิซซ่า
เออ
โอเค
แล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้อร่อยสุดเลยใช่ไหม
อร่อยสุดเลย
มีเครื่องเทศไหม
มี
อันนี้แต่ว่าที่ไม่ชอบที่สุดก็อันนี้ อันนี้ไม่ไหว
เออไม่ชอบที่สุดคือทานไทยของนิตาไม่อร่อยเลยอ่ะ
จะให้ร้านนี้ใช่ไหมเต็มสิบ หกหรือเจ็ด
เต็มสิบหนูให้หนูให้เจ็ด
ให้เจ็ด
ไม่
เด็กจิ๋ว
เจ็ดจุดห้า
โอเค
หกหรือเจ็ดนั่นแหละ
โอเค